สวัสดีครับวันนี้ เรามีแขกพิเศษมาเยี่ยมคุณวันชนะนะเป็นลูกค้าพิเศษวันนี้มา เยี่ยมเราก็เลยถือโอกาสมาสาธิตนะครับ คอนเวเยอร์พิเศษตัวหนึ่งให้ดูเพราะตัวนี้ไม่ค่อยจะมีใครใช้กันแต่ว่าประโยชน์หลากหลายเพราะว่า มันทำงานได้3มิติ ก็คือมันทำงานได้ทั้งแกน
อือฮึ
x แกน y แกน z นะฮะก็คือตรงได้เอียงได้
ขึ้นได้
ม้วนได้ขึ้นฉากได้เราจะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ที่แสดงนี่ก็คือ หน้ากว้างสายพานประมาณ63มิลแค่นั้นเองนะแต่จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงประมาณ140ปกติแล้วอันนี้มันก็จะใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็น สะอาดสะอาดอ่ะในพวกอาหาร ใส่กล่องพวกนมพวกเมจิพวกกระดาษชำระหรืออะไรเป็นม้วนเป็นก้อนเป็นแท่งผมสาธิตตัวนี้ ถ้ามันเป็นแท่งเป็นขวดแล้วกัน M100 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วความเร็วปรับได้ถึง60 เมตร per min นะครับอันนี้คิดว่าประมาณ 20-30 หรือไม่เกิน นะครับมันจะขึ้นใช่ไหมครับพอขึ้นเสร็จแล้ว มันก็จะมา โดนเขาเรียกว่าโดนหนีบ ดังนั้นอันนี้มันได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะตอนนี้เราแสดงลงเฉยๆนะถ้ากลับมอเตอร์มันก็ขึ้น นะครับมัน ตรงนี้มันก็จะประหยัดพื้นที่สมมติว่าเรามี3ชั้นอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ขึ้นได้เลย เห็นไหมก็ไซส์ใหญ่ขึ้นได้นะ อันนี้ไซส์จำลองเฉยๆ นะครับตอนนี้มันก็จะโดนใช่ไหมครับโดนหนีบมาอันนี้ได้ประมาณสัก 3-4 โลน่าจะได้นะ
อืม
เห็นไหมโดนหนีบมา เข้ามาสู่แล้วก็โค้งมาเองนะครับโค้งมาเองแล้วมาทางโค้งทางตรงได้นะแล้วก็จะมีล้อหมุนอยู่ตรงนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นผมเรียกมันว่า3มิติ นะครับ
ก็คือใช้ในลายที่จำกัดพื้นที่ได้
ครับสมมติว่าอย่างนี้มีรถยนต์มีคนที่จะวิ่ง
อืม
ผ่านตรงนี้เขาก็ยกตัวนี้ขึ้นสูงไง เห็นไหมตัวนี้ยกขึ้นได้เลยนะยกอย่างนี้ขึ้นได้เลย
ไปซ้อนกับลายอื่นได้
ยกขึ้นสูงว่าข้างล่างก็ทำงานต่อได้เลย ยกขึ้นได้เป็น5 เมตร7 เมตรอะไรแล้วแต่
อืม
อันนี้มันจะได้ยาวมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคล้ายๆอุโมงค์ให้คนลอดได้ นะครับก็อันไหนก็ตามที่เป็นชิ้นอย่างเงี้ย เรียกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงกลมเนาะ
ไม่จำเป็นครับอะไรก็ได้เป็นกล่องเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็น conveyor พิเศษ ภาษาเนี่ยเขาเรียก multiflex chain multi แปลว่าเยอะๆ flex ก็ว่างอได้เยอะๆ chain ก็โซ่ที่งอได้เยอะๆนะยิ่งกว่างูอีก นะครับเขาเรียก multiflex chain แต่ผมอยากจะเรียกว่า3มิติดีกว่าง่ายกว่าอันอื่นก็ได้1มิติ2มิตินะ ผมเลย3มิติซึ่งตัวนี้เข้าสู่ตลาด บ้านเรานี่ผมว่าไม่น่าจะเกิน 20 ปีนะแต่ว่าคนยังใช้น้อยเหตุที่ใช้น้อยเพราะว่าเจ้าตลาดนะเขา เรียกว่าเขาไม่เปิดอ่ะใครจะซื้อต้องยกชุด
อืม อืม
แต่สำหรับเรา ใครอยากจะซื้อมาเราสอนให้ทำถ้าทำไม่ได้ก็ซื้อของเรา หรือเป็น part ไปทำเอาก็ถูกกว่าถ้าซื้อสำเร็จรูป
ครับ
ก็ยังถูกกว่าชาวบ้านเราเยอะ นะครับอันนี้ก็คงมีคำถามอะไรไหมครับ
อืม
ครับได้
คือหน้าที่ก็แค่เป็นไกด์ให้มันดูว่า
เป็นไกด์ไม่ให้มันเฉยๆเป็นไกด์
โอเค
แต่ผมคิดว่าซื้อน่า
ดีกว่า
จะดีกว่าเสียเวลา
มันเข้าร่องกว่า
เสียเวลาเพราะไม่แพงมั้งคิดว่าไม่แพง อุปกรณ์ทุกชิ้นสามารถซื้อที่เราได้แต่ถ้าอุปกรณ์ชิ้นไหนซึ่งสามารถทำเองง่ายๆเราจะมีวิศวกรเนี่ยนะครับแนะนำให้ว่าตัวนี้ควรทำตัวนี้ไปทำเองได้ตัวนั้นทำเองได้นะครับ ง่ายๆครับอันไหนก็ได้ที่มาคุยกับเราแล้วมันไปต่อได้เราจะแนะนำมันนั้น ทุกคนไปต่อได้
อืม
happy ทุกคน
ดีครับ
นะฮะ
เบิ่งจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ให้นำนะคะ